สำนักงานเกษตรอำเภอพนมทวนขอนำเสนอผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน2568การช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติอุทกภัยในพื้นที่อำเภอพนมทวนในช่วงเดือนกันยายน2568อำเภอพนมทวนเกิดเหตุอุทกภัยเนื่องจากมีร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเข้าสู่ยอมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักบางแห่งเมื่อวันที่15กันยายน2568จังหวัดกาญจนบุรีจึงได้ประกาศให้อําเภอพนมทวนเป็นเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภยัยเมื่อวันที่8ตุลาคม2568 จำนวน1ตำบล3หมู่บ้านได้แก่หมู่ที่1 2และ3ตำบลทุ่งสมอสนักงานเกษตรอำเภอพนมทวนพร้อมด้วยคณะทำงานสำรวจความเสียหายด้านพืชระดับหมู่บ้านตรวจสอบพื้นที่และรับรองความเสียหายนำรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วไปติดประกาศไม่น้อยกว่า3วันและจัดประชาคมรับรองข้อมูลในวันที่24ตุลาคม2568 และนำเสนอต่อคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอพนมทวนพิจารณาให้ความช่วยเหลือในวันที่30ตุลาคม2568ณนห้องประชุมอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีโดยมติที่ประชุมเห็นชอบให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ตำบลทุ่งสมอรวมกรเษกษตรกรที่ได้รับการช่วยเหลือจำนวน17รายพื้นที่เสียหาย82ไร่3งานวงเงินช่วยเหลือ118,85บาท และเกษตรกรได้รับเงินช่วยเหลือครบทุกรายเมื่อวันที่21พฤศจิกายน2568